สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูมีน aksorn on learn นะคะ วันนี้นักเรียนนำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.4 เล่ม 2 ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะสำหรับบทนี้นะคะอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัสดุและสสารนะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะจะทบทวนสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมฝึกทักษะบทที่ 1 นะคะ หน้า 22 ถึงหน้า 23 และจะมีข้อสอบมาให้นักเรียนได้ทำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลย นะคะ ข้อ 1 นะคะ ให้บอกว่าวัสดุที่ใช้ทำเนี่ย วัตถุในภาพนะคะ จัดอยู่ในวัสดุประเภทใดพร้อมให้เหตุผล มาดูข้อที่ 1 นะคะ ภาพแรกจะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเป็ดนะคะ เป็นตุ๊กตายางเป็ดเนาะ โดยประเภทของวัสดุเนี่ยก็จะเป็นโพลิเมอร์นั่นเอง เหตุผลนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาเป็ดอันนี้ทำมาจากอะไรคะทำมาจากยางนั่นเอง ทำมาจากยางนะคะ ทำมาจากยางสังเคราะห์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยางสังเคราะห์ก็จัดเป็นโพลิเมอร์ ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 2 เป็นตะปูเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นจัดเป็นโลหะ เหตุผลประกอบเพราะว่าทำมาจากเหล็กนะคะ ทำมาจากเหล็ก เราเขียนไว้ด้วยนะว่าทำมาจากเหล็กนะคะ ทำมาจากเหล็กนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุประเภท โลหะ ซึ่งเป็นวัสดุประเภทโลหะนะคะ และข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 คือจะเป็นตัวหม้อนะคะ หม้อนี้เป็นหม้อที่ทำมาจากวัสดุประเภทเซรามิกค่ะ เพราะทำมาจากดินเหนียวนั่นเอง ค่ะ ทำมาจากดินเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุประเภทเซรามิกค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ตอบคำถามโดยใช้ชื่อวัตถุที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ข้อย่อยนะคะ ดังนี้ค่ะ 1 ก็คือแถบยางยืด 2 คือเข็มเย็บผ้า 3 ถุงพลาสติก 4 ยางลบ 5 เชือก 6 ขวดแก้ว 7 เขียงไม้ 8 ช้อนสแตนเลสนะคะ มาดูข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 ถามว่า วัสดุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านความแข็ง วัสดุใดบ้างมีสมบัติด้านความแข็งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนคิดไปพร้อมกันเลยนะคะ อันแรกที่เราพบก็คืออะไร เบอร์ 2 นะคะ คือเข็มเย็บผ้า มีความแข็งนะคะ เบอร์ อะไรคะ เบอร์ 6 นั่นเอง และเบอร์ 6 คือขวดแก้ว ต่อไปก็มีอะไรอีกคะ เขียงไม้ ขออนุญาตไม่ติ๊กแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายข้อเนาะ เราทำไปไล่ๆดูอย่างนี้ดีกว่า 7 เขียงไม้นะคะ มีความแข็งและ อันสุดท้ายคือ 8 ค่ะ 8 ก็คือจะเป็นช้อนสแตนเลสนั่นเอง ช้อนสแตนเลสจัดว่ามีความแข็งนะคะ มีคุณสมบัติด้านความแข็ง ต่อไปข้อ 2 นะคะ วัตถุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านการยืดหยุ่น อีกครั้งนะคะ วัตถุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านการยืดหยุ่นนะคะ มาดูข้อ 1 กัน แถบยางยืดค่ะ มีเบอร์ 1 นะคะ และมีเบอร์ไหนอีกอันนึงคะ ค่ะ เบอร์ 4 ก็คือยางลบนั่นเอง ต่อไปข้อ 3 นะคะ วัตถุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านการนำความร้อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นำความร้อนนะ ก็จะมี เบอร์ 2 นะคะ คือเข็มเย็บผ้า เพราะว่าเป็นโลหะนะคะ และมีเบอร์ 8 ซึ่งเป็นช้อนสแตนเลส ช้อนสแตนเลสก็จะเป็นโลหะนะคะ สามารถนำความร้อนได้ ต่อไปข้อ 4 นะคะ วัตถุชนิดใดที่เหมาะสำหรับ ทำขอบกางเกงกีฬามากที่สุด ทำขอบกางเกงกีฬา เพราะฉะนั้นจะต้องมีความยืดหยุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 นะคะ คือแถบยางยืด จะเหมาะในการใช้ในการทำขอบกางเกงกีฬามากที่สุดเลย เพราะว่ามันจะต้องมีการยืดหยุ่นนะ มีสภาพการยืดหยุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ไปนานๆ หรือเราดึงเยอะเกินไปเป็นเวลานาน มันสามารถที่จะหมดสภาพความยืดหยุ่นได้นะ ก็ทำให้ตรงนั้นมันยืดไปเลยใช่ไหมคะ ไม่สามารถกลับมาได้อีก ต่อไปข้อ 5 นะ วัตถุชนิดใดที่ต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าแล้วทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างคะ อันไหนที่เป็นตัวนำไฟฟ้าสามารถนำไฟฟ้าได้ ตอบข้อ 2 นะคะ เข็มเย็บผ้าและข้อ 8 ค่ะ เพราะว่าเข็มเย็บผ้าและช้อนสแตนเลสจัดเป็นโลหะทั้งคู่นะคะ สามารถที่จะ นำไฟฟ้าได้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำข้อ 3 พร้อมกันนะคะ เติมสมบัติของวัตถุลงในช่องว่าง เติมสมบัติของวัตถุลงในช่องว่างนะคะ มาดูข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ ทดลองนำวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันแล้วมาขูดกัน แล้วสังเกตการเกิดรอยบนวัสดุเป็นการทดสอบของวัตถุด้านไหนคะ เป็นการทดสอบด้านความแข็งของวัตถุนั่นเอง เป็นการทดสอบด้านความแข็งของ ตัววัสดุนะคะ เราจำกันได้ใช่ไหม บทที่เราทดสอบด้านความแข็งเนี่ย เราจะเอาตัว วัสดุ2ชนิดมาขูดกันใช่ไหมคะ แล้วอันไหนที่เป็นรอย อันไหนที่เป็นรอยนั่นแสดงว่ามีความแข็งที่น้อยกว่าวัสดุอีกอันหนึ่งที่เรานำมาขูดนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำข้อ 2 กันเลยนะ ข้อ 2 นะคะ จะเป็นการทดลองดึง วัตถุชนิดหนึ่ง ถ้าวัตถุชนิดนั้นกลับคืนสู่รูปร่างและขนาดเดิม แสดงว่าวัตถุนั้นทำจากวัสดุที่มี สภาพยืดหยุ่นนั่นเอง ค่ะจะแสดงว่าวัตถุนั้นทำจาก วัตถุนั้นนะคะ จะทำจากวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น ต่อไปข้อ 3 นะคะ ทดลองนำดินน้ำมันมาติดบนแท่ง วัสดุ 3 แท่ง และจ่อเปลวไฟไว้สักครู่ สังเกตว่าดินน้ำมันจากวัสดุแท่งใดหล่นก่อน สังเกตว่าดินน้ำมันจากวัสดุแท่งใดหล่นก่อนกันนะคะ หล่นก่อนกันนะ เป็นการทดสอบของวัสดุ เรื่องอะไรคะ เป็นการทดสอบด้าน การนำความร้อน การนำความร้อนของวัสดุนะคะ ก็คือเราปล่อยให้ ทั้งหมดเนี่ยค่ะแท่งวัสดุ 3 แท่งเนี่ยจุ่มไว้ในน้ำร้อนเนาะ แล้วเราก็รอดูว่า วัสดุไหนเนี่ยที่สามารถที่จะนำความร้อนได้ ถ้าสมมุติว่านำความร้อนได้ดีเนี่ยตัวดินน้ำมันก็จะหล่นออกมาจากแท่งวัสดุนั้นก่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ทดลองต่อวงจรไฟฟ้าและนำวัสดุชนิดหนึ่งต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า ปรากฏว่าหลอดไฟฟ้าไม่สว่าง แสดงว่าวัสดุ ชิ้นนี้เป็นยังไงคะ นำไฟฟ้าไหม ไม่ หลอดไฟไม่สว่าง keyword อยู่ตรงนี้ค่ะ หลอดไฟฟ้าไม่สว่าง นั่นแปลว่าวัสดุชิ้นนี้ก็คือไม่นำไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาทำข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 4 นะคะ หากช่างตัดกางเกงต้องการออกแบบขอบกางเกงให้สามารถยืดขยายได้ เพื่อให้สวมใส่สบาย นักเรียนคิดว่า ช่างตัดกางเกงควรเลือกวัสดุใดทำขอบกางเกงเพราะอะไรนะคะ นักเรียนคิดว่า ช่างตัดกางเกงควรเลือกวัสดุใดทำขอบกางเกงเพราะอะไร เราก็ควรที่จะต้องเลือกวัสดุที่มีสภาพการยืดหยุ่นใช่ไหมคะอันนั้นก็คืออะไรคะ ใช้แถบยางยืดนั่นเอง ใช้แถบยางยืดนะคะ เพราะมีสภาพยืดหยุ่น เพราะมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ช่วยทำให้นะคะ ขอบกางเกง ช่วยทำให้ขอบกางเกงนะคะ ยืดขยายได้ ตามขนาดเอวนะคะของผู้ใส่ ใช้แถบยางยืดนะคะ เพราะมีสภาพยืดหยุ่นช่วยทำให้ขอบกางเกงยืดขยายได้ตามขนาดเอวของผู้ใส่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำข้อ 5 กันเลยนะคะ ข้อ 5 นะคะ ดูจากภาพเราตอบว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากสมบัติของวัสดุด้านใด มาดูรูปแรกนะคะ ตัวลูกศรนะคะชี้ไปที่ประตูรถ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นสมบัติด้านของความแข็งแรงนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นด้านความแข็ง ต่อไปนะคะ ยางรถจักรยาน ยางรถจักรยานเนี่ยจะต้องมีสภาพด้านการยืดหยุ่นค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งก็จะมีสมบัติด้านการยืดหยุ่น พอมีการยืดขยายไปใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถกลับมาเป็นสภาพเดิมได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือจัดว่ามีสมบัติทางด้านการยืดหยุ่น ต่อไปข้อ 4 นะคะ ตะแกรงเหล็กนะคะ จะมีสมบัติด้าน การนำความร้อน นะคะ ข้อ 5 ค่ะ กระทะนะคะ มีสมบัติด้านการนำความร้อน และข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 ปลั๊กไฟค่ะ ปลั๊กไฟจะมีสมบัติด้านการนำไฟฟ้านั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ทำข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อถัดไปนะคะ จะเป็นการตอบคำถามนะ มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ปลอกที่หุ้มสายไฟส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุชนิดใด เพราะเหตุใดเราจึงเลือกวัสดุชนิดนั้นนะคะ ปลอกหุ้มสายไฟเราจำกันได้ไหมคะ เราจะต้องเลือกในส่วนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าเนาะ เพราะเราป้องกันการที่ไฟฟ้าเนี่ยจะรั่วออกมา หรือว่าป้องกันไฟดูดนั่นเอง เพราะฉะนั้นปลอกที่หุ้มสายไฟควรทำมาจากวัสดุชนิดใด ตอบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันก็คือทำมาจากพวก โพลิเมอร์นะ ทำมาจากโพลิเมอร์นะคะ ทำจากวัสดุประเภทโพลิเมอร์ เช่นพลาสติก เพราะเป็นฉนวนไฟฟ้า เพราะเป็นฉนวนไฟฟ้า จึงสามารถป้องกันอันตรายได้ นะคะ ป้องกันอันตรายในที่นี้จะหมายถึงว่าป้องกัน ด้านไฟรั่วนะคะ ป้องกันไฟรั่ว ป้องกันเราเขียนว่ากระแสไฟฟ้าดีกว่าเนาะ ป้องกันการรั่วของกระแสไฟฟ้า นะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ ภาชนะที่ใช้ประกอบอาหาร ควรเลือกภาชนะที่ทำจากวัสดุชนิดใดเพราะอะไร ใช้ประกอบอาหารเราควรที่จะต้องนำความร้อนได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่เราควรที่จะต้องเลือกก็ต้อง เป็นยังไงเป็นพวกไหน เป็นพวกที่เป็นตัวนำตัวความร้อนได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่าเป็นพวกโลหะนั่นเองนะคะ เลือกใช้วัสดุที่เป็นโลหะค่ะ ที่เป็นโลหะ เพราะมีสมบัติ นำความร้อนได้ดี เพราะมีสมบัตินำความร้อนได้ดีนะคะ ข้อ3นะคะ ถ้าต้องการพิสูจน์ว่าวัสดุ2ชนิด ชิ้นใดมีความแข็งมากกว่ากัน จะมีการทดสอบอย่างไรนะคะ ก็ เราก็เอาวัสดุทั้ง2ชิ้นมาขูดกันนะคะ นำวัสดุ ทั้ง2ชิ้น มาขูดกัน หาก วัสดุ ใด ไม่มีรอย หรือนะคะ ไม่มีรอยเกิดขึ้นหรือมีรอยน้อยกว่า หรือมีรอยน้อยกว่า แสดงว่า วัสดุนั้น มีความแข็งมากกว่า เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็นกิจกรรมท้าทายการคิดขั้นสูงนะคะ จากโจทย์นะคะ จะให้การศึกษาข้อมูลจากตารางแล้วก็ตอบคำถามกัน เด็กชายนพีนะคะสำรวจวัสดุรอบบริเวณบ้านของตนเอง แล้วพบ วัตถุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิด และมีสมบัติทางกายภาพแตกต่างกัน รพีจึงได้บันทึกข้อมูลไว้ดังนี้นะคะ โลหะ ที่จะมีก็คือจะมีความแข็ง จะมีตะแกรงเหล็กนะคะ แล้วก็มีสภาพยืดหยุ่นจะเป็นสปริง พวกนำความร้อนได้ก็จะเป็นตะแกรงเหล็กนะคะ นำไฟฟ้าได้จะมีตะแกรงเหล็ก ไม้นะคะ พบว่ามีความแข็ง ส่วนยางนะคะ ไม้นะคะ มีความแข็งเนี่ย เช่นโต๊ะนะคะ และยางและมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นยางรถยนต์ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ มาทำกันนะคะ นักเรียนคิดว่าวัสดุชนิดใดที่เหมาะสำหรับนำมาเป็นหม้อปรุงอาหาร และเพราะอะไรจึงคิดเช่นนั้น วัสดุที่เหมาะนะคะ ในการที่จะต้องนำมาปรุงอาหารก็คือจะต้องเป็นวัสดุที่เมื่อสัมผัสความร้อนเนี่ยสามารถนำความร้อนได้นะคะ ต้องเลือกหม้อนะคะ หม้อ ที่เหมาะ สำหรับปรุงอาหาร ควรเลือกใช้ วัสดุ ที่มีสมบัติ การนำความร้อน เพื่อทำให้อาหารสุก หม้อที่เหมาะสมสำหรับปรุงอาหารนะคะ ควรเลือกใช้วัสดุที่มีสมบัติการนำความร้อนเพื่อทำให้อาหารสุกนะคะ ซึ่งโลหะก็จะมีคุณสมบัติในด้านการนำความร้อนนะคะ มีสมบัติ ด้านการนำความร้อน ค่ะ เราก็ควรที่จะเลือกเป็นโลหะมาใช้ทำหม้อนั่นเอง จึงควรเลือกโลหะนะคะ จึงควรเลือก วัสดุชนิดโลหะ มาใช้ทำหม้อ ข้อ 2 นะคะ หากต้องการใช้โต๊ะไม้ที่ทำจากวัสดุชนิดอื่นที่ไม่ใช่ไม้ แต่ต้องมีสมบัติด้านความแข็งเหมือนโต๊ะไม้ นักเรียนจะเลือกโต๊ะที่ทำจากวัสดุชนิดใด เพราะเหตุใด ค่ะ เพราะเหตุใด ค่ะ เราก็ควรที่จะต้องเลือก คุณสมบัติที่จะต้องมีด้านความแข็งเนาะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้โต๊ะที่ทำจากโลหะค่ะ เลือกใช้โต๊ะ ที่ทำจากโลหะ เพราะมีคุณสมบัติ ด้านความแข็งนะคะ เหมือนกับโต๊ะไม้ เพราะมี สมบัตินะคะ ด้านความแข็ง เช่นเดียวกับโต๊ะไม้ เช่นเดียวกับโต๊ะไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อถัดไปกันเลยนะคะ หากนักเรียนต้องวางแผนการประดิษฐ์ตะแกรงเหล็กย่างสำหรับใช้ย่างอาหารต่างๆส่งครู นักเรียนจะเลือกใช้วัสดุ ชนิดใดในการทำนะคะ จะเลือกใช้วัสดุชนิดใดในการทำเพราะเหตุใดนะคะ เราควรที่จะเลือกแบบไหนคะ วัสดุต้องนำความร้อนได้เนาะ การที่จะเลือกวัสดุที่นำความร้อนได้ก็คือจะต้องเลือกวัสดุประเภทโลหะนั่นเอง เลือกใช้วัสดุชนิดใดเพราะเหตุใดนะคะ เราก็ต้องเลือกวัสดุที่เป็นประเภท โลหะ ประเภทนะคะ เพราะสามารถนำความร้อน เพื่อทำให้อาหารสุกได้ ค่ะ วันนี้เราได้ทำแบบฝึกหัด กันไปเยอะเลยนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ต้องการศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะ เราเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education